เราป่วยเหรอ เราเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แกก็ชื่อแอนไง ยังไงแกก็ต้องชื่อแอนอยู่แล้วป่ะ โวยวายไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ไอ้พวกนั้นมันคิดจะมาเมื่อไหร่ก็มา
หนูชื่อแอนนะคะ ตอนนี้หนูกำลังป่วยอยู่ เราถึงต้องคอยฉีดยาให้หนูไงคะ
ไม่มีใครรู้หรอก ว่าแกคือแอนจริงๆหรือเปล่า แต่เราว่าอีพยาบาลนั่นน่าจะตอแหล เพราะมันก็บอกว่าเราชื่อแอนเหมือนกัน
เราชื่อแอนนะ เธอสองคนก็เหมือนกันใช่ปะ
สรุปที่นี่มีพวกเรากี่คนอะ
ทุกคนชื่อแอนหมดเลยเหรอ
เธอก็เห็นว่าหน้าเราเปลี่ยนใช่ปะ มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่เขาเรามารวมกันที่เนี่ย
เราอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ
หนูควรจะรู้สึกไงเวลาเห็นหน้าตัวเองเปลี่ยนไปอะ
คำถามมันน่าจะเป็นว่ามันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่านะคะ
ลองคิดดูดีๆสิคะ จู่ๆคนเราน่าจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
เชี่ย หน้าเธอเปลี่ยนอะ เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เราก็เคยเปลี่ยนมาแล้วเหมือนกัน
นี่พวกเธอเล่นอะไรกันอะ
คุณแอนไม่อยากรู้หรอกหรอว่าตัวเองเป็นใครอะ